ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ 16 กันยายน 2565 ท่านอยู่กับเหล่าร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ครับหยิบยกกันขึ้นมา 4 คู่นะครับเป็นทางด้านของบุนเดสลีกาของเยอรมนีก่อนนะครับ ไมซ์ครับเปิดบ้านรับการเยือนของแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับคู่ที่ 2 เป็นทางด้านของซาแลร์นิตาน่านะครับเปิดบ้านรับการเยือนของเลชเช่นะครับ คู่ที่ 3 ครับกลับไปที่พรีเมียร์ลีกนะครับกลับมาเตะปกติแล้วนะครับสำหรับทางด้านของพรีเมียร์ลีกของอังกฤษที่ห่างหายไป 1 อาทิตย์นะครับฟอเรสครับนอตติงแฮมฟอเรสครับเปิดบ้านรับการเยือนของฟูแล่มนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับข้ามกันไปที่ลาลิก้าของสเปนครับ เรอัลบายาโดลิดครับเปิดบ้านรับการเยือนของคาดิสทีมบ๊วยนะครับวันนี้บ๊วยจะติดคอหรือไม่นะครับก็ต้องมาดูกันนะครับ ไปเริ่มกันที่เอเชียนแฮนดิแคปกันก่อนเลยนะครับ คู่แรกครับไมนซ์นะครับเป็นเจ้าบ้านเปิดราคามาที่ 1 ลูกเต็มครับกับยิงชลาแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับคู่ที่ 2 เป็นทางด้านของซาแลร์นิตาน่านะครับเปิดราคามาเนี่ยค่อนข้างจะแปลกนิดนึงครับแค่ราคาเสมอเท่านั้นกับเลชเช่ที่อันดับที่ต่ำกว่าแล้วก็ฟอร์มที่ต่ำกว่านะครับ คู่ที่ 3 ครับกลับไปที่พรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเป็นทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นรองอย่างฟูแล่มอยู่แค่ราคาเสมอเท่านั้นนะครับ ฟูแล่มวันนี้จะมีอะไร แปลกใจหรือเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านของเรอัลบายาโดลิดครับเปิดราคาที่ปปเท่านั้นนะครับเจอกับบ๊วยอย่างคาดิสนะครับ4คู่วันนี้ครับอัดแน่นจัดเต็มกับเหล่าร้อยหลากันอีกเช่นเคยนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนเลยครับสำหรับบทวิเคราะห์ของเรานะครับไมนซ์นะครับวันนี้ 1:30 เปิดบ้านรับการเยือนของแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับที่โอโปอารีนาอุณหภูมิ 14 องศาครับอากาศเย็นสบายเลยนะครับเมฆคลึ้มเต็มท้องฟ้านะครับสื่อต่างประเทศให้ทางด้านเจ้าบ้านชนะที่2-0นะครับ ไมนซ์น่าจะชนะขาดนะครับทางด้านของสื่อต่างประเทศให้มาแบบนี้ครับเจอกันมา 6 ครั้งครับ ล่าสุดก็เป็นทางด้านของไมนซ์นะครับบุกไปเยือนแฮร์ธ่าเบอร์ลินชนะมาได้ในฤดูกาลที่แล้วนะครับ2-1 ก่อนหน้านั้นก็ในบ้านของไมนซ์นะครับชนะไป 4-0 เลยนะครับเสมอกัน ฤดูกาลก่อนหน้านั้นนะครับ 1-1 กับ 0-0 นะครับบ้านใครบ้านมันนะครับแล้วก็ปี 2019 นะครับฤดูกาลปี 2019 นะครับเป็นฤดูกาลปี 2019 ถึง 20 นะครับเป็นทางด้านของไมนซ์ชนะได้ทั้งไปและกลับนะครับ 3-1 แล้วก็ 2-1 นะครับคู่นี้สกอร์สูงอยู่ 4 นัดหลังจากที่เจอกันมา 6 นัดนะครับมีสกอร์ต่ำแค่ 2 นัดเท่านั้นนะครับก็หมายมั่นปั้นมือครับว่าสกอร์สูงมากกว่า 2.5 นะครับ3 ลูกน่าจะมีนะครับสำหรับคู่นี้ ไมนซ์ชนะ 4 เสมอ 2 ครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินยังไม่ชนะทางด้านของไมนซ์ใน 6 นัดหลังที่เจอกันนะครับวันนี้จากการเดินทางนะครับจากเบอร์ลินไปที่ไมนซ์เนี่ย446 กิโลเมตรการเดินทางก็ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ400 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ ตารางคะแนนครับ ไมนซ์อยู่อันดับ 6 ครับ 6 นัดนะครับ มี 10 คะแนน ประตูได้เสียลบอยู่ 3 ลูกนะครับ เก็บมาได้ค่อนข้างจะ ชัยชนะมาได้ถึง 3 นัดนะครับ ทางด้านของแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับ 6 นัดนะครับ มี 5 คะแนน ประตูได้เสียลบอยู่ 2 ลูกนะครับ ทางด้านของไมนซ์ก็ค่อนข้างจะเสียเยอะเหมือนกันนะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับ ทางด้านเจ้าบ้านก่อนนะครับ เพิ่งบุกไปเยือนฮอฟเฟนไฮม์แล้วก็แพ้มาถึง 4-1 นะครับ ก่อนหน้านั้นชนะมุนเช่นกันบลักในการไปเยือน 1-0 นะครับ แพ้เลเวอร์คูเซนในบ้าน 3-0 ชนะเอาส์บวกครับ 2-1 เสมอยูเนียนเบอร์ลินได้เลยนะครับ ในบ้านเนี่ย0-0 ไปเยือนโบคุม ชนะได้ 2-1 นะครับ ผลงานก็ ค่อนข้างดีครับ แต่ถ้าวันไหนพังนะครับ ยับเลยนะครับ ทางด้านของไมนซ์นะครับ ทางด้านของแฮร์ธ่าเบอร์ลินบ้างครับ 2 นัดล่าสุดผลงานดีมานะครับ กลับขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ ล่าสุดก็เพิ่งเสมอกับเลเวอร์คูเซนไป 2-2 ก่อนหน้านั้นไปเยือนเอาส์บวกชนะมาได้ 2-0 ครับ ที่เหลือเนี่ยแพ้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ 1-0 ครับ ไปเยือนกลัดบัคแพ้ 1-0 เสมอแฟรงก์เฟิร์ต 1-1 ครับ ไปเยือนยูเนียนเบอร์ลินแพ้มา 3-1 นะครับ ก็ค่อนข้างพอเจอทีมใหญ่นะครับ ก็ค่อนข้างจะหวั่นไหวนิดนึงครับทางด้านของแฮร์ธ่าเบอร์ลินแต่ก็ชนะไม่ขาดนะครับ มีแพ้แค่ ยูเนียนเบอร์ลินเท่านั้นครับสำหรับแฮร์ธ่าเบอร์ลินที่แพ้ขาด 2 ลูกนะครับ ที่เหลือแพ้ไม่ต่ำกว่า 1 ลูกนะครับ ที่เหลือก็แพ้ไม่ขาดนะครับฉิวเฉียดลูกเดียวเท่านั้นนะครับ ทางด้านของแฮร์ธ่าเบอร์ลินก็ยังเหนียวแน่นอยู่นะครับ ประตูได้เสียลบอยู่ 2 ลูกเท่านั้น ทางด้านของไมนซ์ครับ นับเฉพาะเกมในบ้านฤดูกาลนี้นะครับ ยังไม่ชนะใครนะครับ ล่าสุดก็เพิ่งแพ้กับเลเวอร์คูเซนไป 3-0 ในบ้านนะครับ เสมอกับยูเนียนเบอร์ลิน 0-0 นะครับ ก็เจองานหนักมาครับในบ้านของไมนซ์นัดนี้เจอแฮร์ธ่าเบอร์ลินก็เป็นงานไม่ยากไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับทางด้านของแฮร์ธ่าเบอร์ลินนับเฉพาะเกมเยือนนะครับได้ชัยชนะมาแล้วนะครับ ชนะเอาส์บวกมา 2-0 นัดล่าสุด ก่อนหน้านั้นแพ้กันบักครับ 1-0 แพ้ยูเนียนเบอร์ลิน 3-1 เสมอบาลชวายนะครับในเดเบโพคา 2-2 นะครับ สกอร์สูงต่ำครับอย่างที่ได้เรียนไปครับคู่นี้อาจจะมีสกอร์สูงนะครับมากกว่า 2.5 นะครับในสกอร์สูงของเรานะครับ คะแนนความยากง่ายครับทางด้านของไมนซ์อยู่ที่ 1 คะแนนนะครับสื่อต่างประเทศบอกว่าเป็นงานง่ายของไมนซ์เลยทีเดียวนะครับสำหรับนัดนี้ในบ้านนะครับทางด้านของแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับ นัดนี้คะแนนความยากอยู่ที่ 3 คะแนนครับไมนซ์นัดหน้าต้องเยือนไฟบวกหลังจากนั้นเปิดบ้านรับ RB ไลป์ซิกไปเยือนเบรเมนนะครับโปรแกรมของไมนซ์นะครับ เจอโคโลในบ้านครับไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกก็เป็นงานยากถึง 4 คะแนนครับทางด้านของแฮร์ธ่าเบอร์ลินบ้างครับ นัดนี้เกมเยือนอีกนัดหนึ่งครับหลังจากนั้นเฝ้าบ้าน 2 นัดติดนะครับเจอฮอฟเฟนไฮม์ คะแนนความยากอยู่ที่ 4 เจอไฟบวกอีกต่างหากนะครับคะแนนความยากก็อยู่ที่ 4 มีงานหนักรออยู่ 2 นัดติดนะครับหลังจากนั้นไปเยือน RB ไลป์ซิกนะครับน่าจะเป็นงานยากด้วยนะครับแล้วก็เจอกับชาลเก้ครับต่อด้วยไปเยือนทางด้านของเบรเมนเลยนะครับ แฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ ผู้เล่นวันนี้ครับทางด้านเจ้าบ้านนี่ขาดเพียบเลยครับทางด้านของอเล็กซานเดอร์เฮกนะครับกองหลังตัวหลักที่โดนแบนนะครับ แอนตันนะครับสตัสนะครับที่ลงสนามไม่ได้นะครับเจ็บนะครับกองหน้าอย่างเบอร์ขาดนะครับที่ลงสนามไม่ได้รอเช็คความฟิตของอิงเวอร์เซนอีกนะครับ กองกลางอีกคนนึงนะครับก็ผู้เล่นหลักนะครับ หายไป 3-4 คนก็น่าจะมีปัญหาอยู่ทางด้านของไมค์ในวันนี้ครับแต่ ราคาเนี่ยค่อนข้างกระโดดมาทีเดียวครับสำหรับ1ลูกแล้วก็ผู้เล่นที่ขาดหายไปนะครับมันจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่านะครับหรือทางด้านของ สื่อเนี่ยอาจจะตีความหมายผิดหรือเปล่านะครับ คู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินที่แพ้เนี่ยแพ้ ทีมใหญ่นะครับแพ้ทีมที่ฟอร์มสดมากนะครับวันนี้เจอทางด้านของไมค์เนี่ยน่ารักน่าลุ้นนะครับมีลุ้นมีสูสีมีเบียดมีบี้ได้แต่สถิติที่เจอกันมาเนี่ย ค่อนข้างจะไมค์เนี่ยค่อนข้างจะคมนะครับแต่สำหรับนัดนี้นะครับเหล่าร้อยหลามองว่าแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับน่าจะเก็บ1คะแนนนะครับออกจากโอเปอร์อารีนาไปได้นะครับแล้วก็ฟอร์มที่กลับมาแล้วถึง2นัดเนี่ยความมั่นใจของผู้เล่นก็น่าจะกลับมานะครับแต่ไมค์เนี่ยเพิ่งไปยับมานะครับแพ้มาในนัดล่าสุดหลังจากที่ดูฟอร์มแล้วเนี่ยค่อนข้างจะหลุดง่ายครับค่อนข้างจะเสียง่ายแล้วก็ผู้เล่นหลักขาดหายไปเนี่ย โมเมนตัมของทีมครับความ balance ของทีมไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับยังติดติดขัดขัดอยู่นะครับวันนี้ก็เลยเริ่มกันที่รองที่แฮร์ธ่าเบอร์ลินครับวันนี้น่าเก็บ1คะแนนออกจากโอเปอร์อารีนาได้ครับคู่แรกเปิดหัวด้วยการที่ให้รองที่แฮร์ธ่าเบอร์ลินครับหญิงชราวันนี้น่าจะมีแต้มนะครับผมในวันนี้ครับในคู่แรกของเราครับผมไปต่อคู่ที่2ครับ กันโชซีอาของอิตาลีครับซาแลนิตาน่านะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเลชเช่นะครับ ตี 1:45 นาทีที่สตาดิโออาริชีนะครับอุณหภูมิ 24 องศาค่อนข้างจะอบอุ่นนะครับแล้วก็มีทางด้านของพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกด้วยนะครับสื่อต่างประเทศให้เสมอกันที่1-1นะครับน่าจะมีอุปสรรคทางด้านของฝนตกมาในวันนี้ครับ คู่นี้เจอกันมา 6 ครั้งนะครับเป็นทางด้านของเลชเช่ด้วยซ้ำนะครับที่ถือสถิติที่เหนือกว่าชนะได้ 3 ครั้งเสมอกัน 2 ครั้งซาแลนิตาน่าชนะได้ 1 ครั้งนะครับ ฤดูกาลที่แล้วนะครับเตะกันที่ กันโชซีรีบีนะครับซีรีบีของอิตาลีนะครับเจอกันมานะครับในบ้านของเลชเช่เนี่ยเลชเช่ชนะได้ 2-0 ครับนัดที่เจอกันล่าสุดนะครับก่อนหน้านั้นครับเสมอกัน1-1ครับในบอลถ้วยเลชเช่ชนะได้ในบ้านครับ 4-0 ไปเยือนปี 2019 เลชเช่ก็ชนะได้ครับ2-1เสมอกันในบ้านของเลชเช่ครับ 2-2 แล้วก็ทางด้านของซาแลนิตาน่าชนะได้ 1 ครั้งในปี 2015 ย้อนไปไกลหน่อยในซีรีส์3เลยนะครับ วันนี้เนี่ยการเดินทางจากเลชเช่มาที่ซาไลโนนะครับ288 กิโลเมตรครับตารางคะแนนอัปเดตนิดนึงครับทางด้านของซาแลนิตาน่านะครับอยู่กลางตารางพอดีนะครับอยู่อันดับที่ 10 ครับ 6 นัดมี 7 คะแนนประตูได้เสียค่อนข้างจะยิงได้เยอะนะครับยิงได้ 9 เสีย 6 ประตูได้เสียเลยบวกอยู่ 3 ลูกนะครับทางด้านของเลชเช่ครับยังจมอยู่ท้ายๆตารางนะครับ 6 นัด 3 คะแนนยังไม่ชนะใครนะครับประตูได้เสียลบอยู่ 3 ลูกนะครับปีนี้สตาร์ทไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไปดูโปรแกรมกันก่อนครับ ผลงานที่ผ่านมานะครับซาแลนิตาน่าครับโชว์ฟอร์มหรูมาเลยนะครับเกือบเอาตัวไม่รอดนะครับทางด้านของยูเว่ที่เจอซาแลนิตาน่าเข้าไปครึ่งแรกเนี่ย เจอทีเด็ดเข้าไปครับนำไปก่อน 2-0 แล้วก็โดนตีเสมอท้ายเกมครับเสมอกันที่2-2 แล้วก็เดือดมากมากมากเลยนะครับสำหรับนัดนั้นนะครับ ก่อนหน้านั้นครับเสมอกับเอมโปลีครับ2-2นะครับเสมอโบโลญญา1-1ในการไปเยือนครับชนะซานโดเรียถึง 4-0 นะครับในบ้านของตัวเอง เสมอกับอูดิเนเซ่ครับ 0-0 แพ้โรม่า 1-0 นะครับทางด้านของเลเช่บ้างครับเพิ่งเสมอกับมอนซ่ามานะครับเก็บ1คะแนนมาได้ครับหลังจากที่โดนนำไปก่อนนะครับตามตีเสมอเก็บ1คะแนนในบ้านได้1-1ครับก่อนหน้านั้นไปเยือนโตริโนแพ้มา 1-0 ครับ เสมอนาโปลี 1-1 เสมอเอมโปลี 1-1 ครับแล้วก็แพ้ให้กับซัสซูโลครับ 1-0 นะครับแพ้อินเตอร์มิลาน2-1นะครับ ก็ยิงได้เกือบทุกนัดนะครับมีนัดที่แพ้ 1-0 เท่านั้นที่ยิงไม่ได้ครับทางด้านของเลเช่ทางด้านของซาแลนิตาน่านะครับยิงได้เกือบทุกนัดนะครับมีนัดเดียวที่ แพ้มี2นัดนะครับที่แพ้โรม่ากับเสมออูดิเนเซ่เท่านั้นที่เหลือยิงได้ทุกนัดนะครับช่วงหลังเนี่ยยิงได้ค่อนข้างเยอะนะครับซาแลนิตาน่ายิงยูเว่ได้ด้วยนะครับ ผลงานในบ้านครับ2นัดที่ผ่านมานะครับเก็บมาได้3คะแนนนะครับชนะ ซามโดเรียถึง 4-0 เลยนะครับเสมอกับเอมโปลี2-2นะครับวันนี้จะเค้นฟอร์มในบ้านได้หรือไม่ทางด้านของซาแลนิตาน่าครับทางด้านของเลเช่บ้างครับ เพิ่งแพ้ให้กับโตริโนมานะครับนับเฉพาะเกมเยือน3นัดที่ผ่านมาเนี่ยเสมอกับนาโปลี 1-1 แล้วก็แพ้ซัสซูโลครับ1-0นะครับ เก็บได้1คะแนนจาก3นัดที่ลงสนามในเป็นเกมเยือนนะครับคู่นี้สกอร์สูงต่ำนะครับก็ยังต้องรอเช็คดูอีกทีนึงครับแต่คู่นี้เจอกันทีไรเนี่ยมีสกอร์สูงอยู่แค่2นัด3นัดเท่านั้นนะครับ แล้วก็ยิงกันยากครับแล้วก็เลเช่ช่วงนี้ไม่ค่อยคมนะครับอาจจะเป็นสกอร์ต่ำนะครับสำหรับคู่นี้สกอร์ต่ำอยู่ที่2ลูก2ลูกครึ่งนะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับ2ลูกน่าจะไม่เกิน2ลูกนะครับสำหรับคู่นี้ครับ คะแนนความยากง่ายครับซาแลนิตาน่าอยู่ที่1คะแนนครับทางด้านของเลเช่อยู่ที่2คะแนนครับ ผู้เล่นครับทางด้านของซาแลนิตาน่าบ้างครับกองหลังตัวหลักครับ ฟาซิโอนะครับวันนี้ลงสนามไม่ได้โดนแบนนะครับหลังจากนัดที่แล้วโดนใบแดงไปนะครับฟองลิเบอรี่ครับยังเจ็บอยู่นะครับ ลาโดวาโนวิชนะครับกองกลางตัวหลักอีกคนหนึ่งที่ย้ายเข้ามาใหม่ครับวันนี้ลงสนามไม่ได้ที่เหลือรอเช็คความฟิตของกองกลางแล้วก็กองหลังอย่างโลวาโต้นะครับ ทางด้านของเลเช่บ้างครับวันนี้ขาดสเตฟิซ่านะครับที่ลงสนามไม่ได้ครับยังต้องรอเช็คความฟิตอยู่นะครับกองหน้า ตัวหลักนะครับที่เหลือเจ็บไปถึง3คนครับ ทั้งเพอร์เซนนะครับดามากูแล้วก็ซีตินนะครับที่ลงสนามไม่ได้ในวันนี้ครับที่เหลือครับ ต้องรอดูว่าโมเมนตัมจะขาดหายไปหรือไม่นะครับวันนี้เนี่ยเป็นทางด้านของเจ้าบ้านครับเปิดราคาที่ราคาเสมอเท่านั้นนะครับ เหมือนจะไม่ยิงนะครับเหมือนจะเสมอหรือว่ายังไงครับตามสื่อต่างประเทศให้ที่เสมอกัน1-1นะครับ ก็ยังต้องรอลุ้นดูครับแต่ในบ้านนะครับซาแลร์นิตาน่าเล่นได้ค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็ขวัญและ กำลังใจครับค่อนข้างจะมานะครับหลังจากที่บุกไปเสมอกับยูเว่มาได้เรียกว่าเกือบชนะนะครับมาโดนท้ายเกมนะครับโอ้โหเรียกว่าสุดมันเลยครับ สำหรับคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าราคาเสมอนะครับก็ต้องรอเช็คราคากันก่อนเตะอีกทีหนึ่งอาจจะไหลขึ้นไปที่ปปหรือครึ่งลูกก็ได้ครับทางด้านของเจ้าบ้านอย่างซาแลร์นิตาน่านะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับฟอร์มเลเช่ย่ำแย่ขนาดนี้อาจจะไม่ไปทางเลเช่แล้วครับ ให้ต่อที่ซาแลร์นิตาน่าครับราคาเสมอครับผมในคู่นี้ครับ ไปตอนที่คู่3ครับกลับมา ทางด้านของพรีเมียร์ลีกของอังกฤษที่กลับมาเตะกันแล้วนะครับ ตี 2ตรงครับวันนี้ Nottingham Forest เปิดบ้านรับการมาเยือนของฟูแล่มที่ The City Ground ครับอุณหภูมิ 10 องศาเท่านั้นนะครับ เรียกว่าโอ้โหเย็นสบายมากเลยครับสำหรับวันนี้ครับ พยากรณ์อากาศก็อากาศดีครับมีเมฆเป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับสื่อต่างประเทศให้ทางด้านของผู้มาเยือนอย่างฟูแล่มครับเจ้าสัวน้อยวันนี้ให้ชนะที่2-1นะครับสำหรับสื่อต่างประเทศนะครับคู่นี้เจอกันมา6ครั้งล่าสุดนะครับ สถิติเนี่ยเป็นทางด้านของฟูแล่มชนะได้4ครั้งนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะได้2ครั้งนะครับในแชมเปี้ยนชิพที่ฤดูกาลที่แล้วที่ผ่านมาครับเรียกว่าใครไปเยือนคนนั้นชนะนะครับ4นัดที่เจอกันล่าสุดนะครับตั้งแต่ปี 2019 มานะครับล่าสุดก็เป็นทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปเยือนฟูแล่มชนะมาได้ 1-0 ก่อนหน้านั้นฟูแล่มไปเยือนมานะครับก็ชนะมาได้ 4-0 ปี 2020 ฟูแล่มชนะได้ 1-0 ครับปี 2019 นอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะได้ 2-1 ปี 2018 นะครับ กับปี 2017 เนี่ยเป็นทางด้านของฟูแล่มในแชมเปี้ยนชิพเจอกันเนี่ยเป็นทางด้านของฟูแล่มชนะได้ทั้งไปและกลับครับ 2-0 แล้วก็ 3-1 ครับวันนี้การเดินทางจากลอนดอนมาที่เวสต์บิดฟอร์ดนะครับ175 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ อาจจะนั่งรถไฟกันมานะครับสำหรับนัดนี้นะครับ ทางด้านของฟูแล่มครับตารางคะแนนอยู่อันดับ 10 พอดีครับ6นัด 8 คะแนนประตูได้เสียไม่บวกไม่ลบนะครับได้ 9 เสีย 9 นะครับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับหล่นไปอยู่อันดับที่ 19 ครับหลังจากที่ฟอร์มย่ำแย่ติดกันมาหลายนัดนะครับ6นัดมี 4 คะแนนเท่านั้นครับประตูได้เสียลบถึง 10 ลูกนะครับโดนไปหลายลูกทีเดียวนะครับช่วงนี้ครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ก่อนนะครับ เพิ่งเสียแบบว่าไม่น่าเสียนะครับพลาดท่าแพ้บอร์นมัธไป3-2โดยที่นำไปก่อนถึง 2-0 นะครับโดนยิงรัวถึง 3 ลูกในครึ่งหลังนะครับเรียกกันว่าสมาธิหลุดหายเลยนะครับลูกทีมของ Nottingham Forest นะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนแมนซิตี้โดนมา 6-0 นะครับ เจอท็อตแนมฮอสเปอร์ในบ้านไป 2-0 นะครับแพ้ไปนะครับ ในลีกครับก็ไปเยือนกริมสบี้ทาวน์นะครับชนะมาได้ 3-0 เสมอเอเวอร์ตัน 1-1 ครับชนะเวสต์แฮม 1-0 ในบ้านนะครับทางด้านของฟูแล่มบ้างครับ ผลงานยังไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดก็ไปเยือนทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์แพ้มา 2-1 ครับชนะไบรตันในบ้านนะครับ 2-1 แพ้อาร์เซนอล 2-1 ครับในการไปเยือนครับไปเยือนคาร์สเลทาวน์ในลีกคัพก็แพ้มา 2-0 ครับชนะเบรนท์ฟอร์ด 3-2 ในบ้านนะครับเสมอกับวูฟแฮมป์ตัน0-0 นะครับก็ผลงานในเกมเยือนก็ยังไม่ค่อยดีครับทางด้านของการเชื่อมต่อระหว่างเกมกองหลังถึงกองกลางเนี่ยยังไม่ค่อยดีนะครับเจอ pressing ทีไร ค่อนข้างจะหนาวทุกทีแล้วก็บอลที่ลำเลียงขึ้นไปหากองหน้า ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ กองหน้ายังไม่ค่อยได้บอลเท่าไหร่นะครับ ปีกก็ความเร็วต่ำนะครับช่วงนี้นะครับ ทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์นับเฉพาะเกมในบ้านนะครับเก็บ3คะแนนมาได้ที่เหลือแพ้รวดนะครับแพ้บอร์นมัธ 3-2 แพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์ 2-0 นะครับทางด้านของฟูแล่มเกมเยือนฤดูกาลนี้ยัง ไม่ชนะใครนะครับ ล่าสุดก็เจองานหนักไป2นัดก็แพ้ไป 2-1 ทั้ง2นัดนะครับเจอท็อตแนมเข้าไปเจออาร์เซนอลเข้าไปนะครับแพ้2-1 ทั้ง2นัดนะครับในลีกคัพก็แพ้ 2-0 นะครับแล้วก็เสมอกับวูฟไป0-0 เกมเยือนยิงได้แค่2ลูกเท่านั้นจาก4นัดที่ลงเตะไปนะครับ สกอร์สูงต่ำครับสำหรับคู่นี้นะครับอาจจะเป็นสกอร์สูงนะครับ2ลูกครึ่งควบ3น่าจะมี3ลูกถึง4ลูกนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ คะแนนความยากง่ายครับ Nottingham Forest ครับ อยู่ที่3คะแนนครับยังมุมมองว่ายังเป็นงานยากแบบกลางๆอยู่ครับอาจจะมี1แต้มหรือ3แต้มได้อยู่นะครับแต่ทางด้านของฟูแล่มครับอยู่ที่1แต้มครับมีแต้มกลับบ้านแน่นอนครับสำหรับฟูแล่มวันนี้นะครับสื่อต่างประเทศมองมาแบบนั้นนะครับไปดูผู้เล่นกันบ้างครับ ทางด้านเจ้าบ้านนะครับวันนี้ขาดทางด้านของเมงกาล่านะครับที่ลงสนามไม่ได้นะครับแล้วก็ทางด้านของ เนียกาเต้นะครับกองหลังที่ยังต้องรอเช็คความฟิตอยู่ฟูแล่มครับขาดแอนโทนีโรเบอร์สันนะครับกองหลังตัวหลักครับที่เหลือลงสนามได้ตามปกติครับกองหน้าความหวังหมู่บ้านอย่างมิโตรวิชนะครับก็ลงสนามได้นะครับ รีดนะครับลงได้นะครับแล้วก็ทางด้านของ เอ็มบาบูนะครับก็ยังลงสนามได้ตามปกตินะครับคู่นี้น่าสนใจมากครับ Nottingham Forest ในบ้านจำเป็นต้องมีแต้มเป็นอย่างมากหลังจากที่แพ้มา3นัดติดนะครับฟูแล่มวันนี้ก็ไม่ได้เปรียบอะไรมากมายเท่านั้นนะครับที่เป็นเกมเยือนเพราะยังไม่เคยชนะใครมาก่อนในการลงเตะในฤดูกาลนี้นะครับแต่เหล่าร้อยหลามองว่าครับฟูแล่มวันนี้ ชอบมากครับทางด้านของอานาโตวิชนะครับมิโตวิชนะครับทางด้านของมิโตวิชนะครับชอบมากครับกองหน้าตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นความหวังหมู่บ้านได้ครับ ทางด้านของมิโตวิชนะครับ เพราะฉะนั้นหมายมั่นปั้นมือครับฝากความหวังไว้ที่มิโตวิชวันนี้ขอสัก2ตุงนะครับ ให้ต่อที่ฟูแล่มครับราคาเสมอครับในคู่นี้ครับ ไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายครับลาลิก้าของสเปนนะครับวันนี้ครับที่เอสตาดิโอ มูนิซิปัลโจเซ่นะครับโซลิล่านะครับชื่อค่อนข้างจะยาวหน่อยนะครับอุณหภูมิ 17 องศาบ้านของเรอัลบายาโดลิดนะครับ เตะกันตี 2ตรงวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของคาดิสนะครับสภาพอากาศก็ค่อนข้างจะเย็นสบายครับอากาศดีครับ สื่อต่างประเทศให้ทางด้านของเรอัลบายาโดลิดนะครับชนะได้ที่1-0นะครับคู่นี้เจอกันมา 6 ครั้งหลังนะครับหนักไปทางด้านเสมอกันมากกว่าแล้วก็สกอร์เนี่ยต่ำหมดเลยนะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งเนี่ยกดต่ำไว้รอเลยนะครับสำหรับคู่นี้ครับ เรอัลบายาโดลิดครับชนะได้2ครั้งนะครับเจอกันมา6ครั้งเสมอกัน3ครั้งกาดิสชนะได้1ครั้งนะครับล่าสุดก็เสมอกันครับ1-1ก่อนหน้านั้นก็เสมอกันครับ 0-0 ปี 2018 ใน ลีก้า2ก็เสมอกัน 1-1 ครับคาดิสชนะได้ 1-0 นะครับในปี 2017 เรอัลบายาโดลิดก็ชนะได้ครับ1-0 ปี 2017 เช่นเดียวกันครับแล้วก็ชนะได้ทั้งไปและกลับด้วยนะครับในฤดูกาลนั้นนะครับ 1-0 นะครับยิงกันน้อยมากครับสำหรับคู่นี้ครับการเดินทางวันนี้จากคาดิสมาที่บายาโดลิดนะครับ587 กิโลเมตรครับตารางคะแนนอัปเดตนิดนึงครับ เรอัลบายาโดลิดอยู่อันดับที่ 16 ครับ5นัด4คะแนนประตูได้เสียลบอยู่7ลูกทางด้านของคาดิสครับ5นัดยังไม่มีแต้มครับไม่ชนะใครแล้วก็แพ้รวดมา5นัดแล้วในลีกนะครับประตูได้เสียลบถึง14ลูกยังยิงไม่ได้นะครับในลีกนะครับ ค่อนข้างจะ โอ้โหเรียกกันว่าจะฟื้นคืนชีพได้หรือไม่นะครับทางด้านของคาดิสนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ก่อนเลยครับ เรอัลบายาโดลิดเพิ่งไปเยือนทางด้านของกิโรนาแพ้มา 2-1 ก่อนหน้านั้นชนะอัลเมเรียได้ในบ้านครับ 1-0 แพ้บาร์เซโลนา 4-0 ครับเสมอเซบีย่า 1-1 แพ้บียาร์เรอัล 3-0 ชนะฮูเอสกานะครับในฤดูกาลที่แล้ว3-0ครับทางด้านของคาดิสบ้างครับนับเฉพาะฤดูกาลนี้เลยนะครับ5นัดที่ผ่านมาเนี่ยแพ้บาร์ซ่า 4-0 ไปเยือนเซลตาบิโก้แพ้มา 3-0 แพ้แอตเลติกบิลเบาอีก 4-0 ไปเยือนโอซาซูนาโดนอีก 2-0 นะครับแพ้เรียลโซซิเดดคาบ้านอีก1-0 ในนัดเปิดฤดูกาลนะครับ โอ้โหเรียกกันว่า ยังงมหาประตูยังงมหาแต้มยังไม่เจอเลยนะครับทางด้านของคาดิสนะครับค่อนข้างจะยากแล้วครับสำหรับนัดนี้ ในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับ การอยู่รอดเนี่ยค่อนข้างจะยากแล้วครับสำหรับคาดิส5นัดเนี่ยยังเก็บคะแนนไม่ได้นะครับ คู่นี้สกอร์สูงต่ำได้เรียนไปแล้วนะครับก็น่าจะเป็นสกอร์ต่ำครับเจอกันทีไรสกอร์ต่ำทุกทีนะครับ คะแนนความยากง่ายครับเรอัลบายาโดลิดอยู่ที่1คะแนนนะครับคาดิสก็อยู่ที่1คะแนนครับเพราะเคยชนะเรอัลบายาโดลิดมาแล้วนะครับ นัดหน้าบายาโดลิดไปเยือนเกตาเฟ่ครับหลังจากนั้นมีงานยากรออยู่ก็คือเปิดบ้านรับเรอัลเบติสครับที่เหลือก็ไม่เป็นงานยากอะไรมีงานยากอีกทีก็เปิดบ้านรับเรอัลโซเซดาดนะครับทางด้านของกาดิสครับ นัดนี้เจอเรอัลบายาโดลิดนัดหน้าเจอบียาร์เรอัลในบ้านก็เป็นงานยากนะครับหลังจากนั้นก็ไม่มีงานยากอะไรจนกว่าที่จะเจอกับเรอัลเบติสในบ้านอีกทีหนึ่งนะครับ ผู้เล่นวันนี้ครับทางด้านของเจ้าบ้านครับขาดตัวหลัก2คนเลยครับลุยส์เปเรสนะครับกองหลังตัวหลักแล้วก็เซอร์จี้ครับกองหน้าตัวหลักที่ลงสนามไม่ได้ครับน่าสนใจมากครับสำหรับนัดนี้นะครับแล้วก็ทางด้านของคาดิสเนี่ย2คนครับกองหน้าแล้วก็กองหลังเช่นเดียวกันครับโลซาโน่ลงสนามไม่ได้คาร่าก็ลงสนามไม่ได้นะครับ ทางด้านของคาดิสทีมเวิร์กยังไม่ค่อยลงตัวครับ ไม่รู้ว่าโค้ชวันนี้จะ เก้าอี้จะร้อนหรือเปล่านะครับ ถ้าวันนี้ไม่ชนะอีกเก็บคะแนนไม่ได้อีกไม่น่าจะอยู่รอดนะครับทางด้านของโค้ชของคาดิสนะครับทางด้านของเรอัลบายาโดลิดครับ ฟอร์มทีมมาค่อนข้างดีครับสำหรับนัดนี้ขาดแค่2คนเท่านั้นที่เหลือเกมในบ้านเนี่ยเก็บคะแนนมาได้ค่อนข้างเยอะครับกองเชียร์ในบ้านค่อนข้างจะดีครับแล้วก็สภาพสนามค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับในนัดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับปิดท้ายกันที่ บายาโดลิดครับ น่าจะเอาชนะทางด้านของคาดิสได้นะครับแล้วก็เป็นสกอร์ต่ำนะครับแต่เปิดราคาเนี่ยราคาเปิดมาแค่ปปเท่านั้นนะครับแต่ก็ยังมีหวังว่าคาดิสจะเก็บแต้มหรือไม่งั้นก็ราคาอาจจะขยับขึ้นไปเป็นครึ่งควบลูกนู่นเลยครับสำหรับคู่นี้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้ต่อที่เรียวบายาโดลิดครับเก็บชัยชนะเก็บ3แต้มได้ในบ้านแน่นอนครับ คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับ ครบจบเรียบร้อยครับทั้งหมด4คู่ของค่ำคืนนี้นะครับกับเหลาร้อยหลานะครับ ก็เช่นเคยครับขอให้ท่านโชคดีเช่นเคยนะครับ ทบทวนกันอีกทีหนึ่งก่อนจากลากันนะครับ4คู่ครับประกอบด้วยไม้ ต่อ1ลูกให้รองที่แฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ1ลูกนะครับคู่แรกรองแฮร์ธ่าเบอร์ลิน1ลูกนะครับคู่ที่2ครับ ซาแลนิตาน่านะครับเปิดราคามาเสมอเท่านั้นราคาจะไหลนะครับก็ยังให้ต่อที่ซาแลนิตาน่านะครับราคาเสมอครับคู่3กลับมาที่พรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับฟูแล่มวันนี้น่าจะเก็บแต้มออกจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้นะครับให้ต่อที่ฟูแล่มราคาเสมอครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับริวบายาโดลิดครับเปิดบ้านรับการเยือนของบ๊วยอย่างคาดิส นัดนี้อาจจะเป็นราคาขยับขึ้นไปนะครับทางด้านของบายาโดลิดเปิดมาแค่ราคาปปเท่านั้นก็ให้ต่อที่บายาโดลิดครับปปครับ ครบจบเรียบร้อยครับทั้งหมด4คู่นะครับขอให้ท่านโชคดีครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะครับในวันเสาร์นะครับมีฟุตบอลที่น่าสนใจกันแบบ เต็มๆกันทีเดียวนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาครับช่องทางของ YouTube Channel ของเราครับเหล่าร้อยหลานะครับแล้วก็ทักทายกันเข้ามาได้ช่องทางของ LINE แอดของเรานะครับมีทีเด็ดส่งตรงถึงท่านทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ